ครับมาแล้วนะครับ ThinkCar นะครับเครื่องสแกน34 ระบบ แบบ full นะครับ เต็ม option เดี๋ยวเรา ไปแกะดูกันเลยครับ เปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะได้เป็นของแถมตัว วัด เซ็นเซอร์ลมยางนะครับ ของ ThinkCar นะครับ จะเป็นฟังก์ชัน TPMS นะครับ G2 ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 2,000 ถึงเกือบ 3,000 บาท อันนี้ ทางบริษัท ThinkCar เขาแถมให้นะครับ เราไปดูเครื่องสแกนกันนะครับ โอ้ นี่นะครับ ThinkCar เดี๋ยวเราไปดูข้างใน นะครับเครื่องสแกน ThinkCar นะครับ โอ้เยอะมาก ตัวนี้น่าจะเป็น PIN ของ Honda นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ VCI นะครับ ตัวนี้น่าจะเอาไว้เสียบกับ พวกรถยุโรปครับ อันนี้ BMW ขอบคุณครับ